เป็นการปลูกเมลอนครั้งแรก ทดลองกับเมล็ด 50 เมล็ด แต่ตอนนี้เหลือประมาณ 46 เมล็ด ก็ได้ประมาณ 46 ถุง วันนี้วันที่ 27 มีนาคม 2565 เป็นการย้ายต้นกล้าลงปลูกในถุง เดี๋ยวรอดูว่าจาก 46 จะเหลือประมาณกี่ต้น หรืออาจจะไม่เหลือเลย เพราะในสวนก็จะมีต้นพริก ต้นพริกก็เป็นเพลี้ยแป้งครับ มีเพลี้ยแป้งขึ้นเต็มเลย ไม่รู้ว่าจะรอดไหม แล้วก็มีต้นมะม่วง ต้นมะม่วงคือราสนิมขึ้นเต็มเลย ส่วนตรงนู้นจะเป็นทุ่งนา ที่ทำข้าวนะฤดูแล้ง ก็จะเป็นเพลี้ยไฟ ก็ห่างจากที่ปลูกเมลอนประมาณ ก็เมลอนผมจะปลูกสารเคมี ก็คือจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ส่วนปุ๋ยก็อาจจะมีบ้าง ก็ยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ แต่จะไม่เน้นยาฆ่าแมลง ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ก็ก่อนปลูกก็ลดสารไตรโคเดอร์มาเรียบร้อยแล้วครับ ลดให้ชุ่มเลย ส่วนพวกแมลงประเภทเพลี้ย หรือแมลงปีกเชื้อราอีกตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวต่อไปอีกประมาณ 1 อาทิตย์ผมจะใช้เชื้อราพ่นป้องกันแมลงแหละ ผมจะทำตามตารางที่ได้วางแผนไว้ เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวต่อ เป็นระยะระยะ